ศูนย์ราชการสะดวก GECC มุ่งเน้นการให้บริการของทุกหน่วยงานภาครัฐ ต้องมีความสะดวก มีประสิทธิภาพ และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนที่มาติดต่อราชการ ต้องได้รับการบริการที่มีมาตรฐาน GECC สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย โดยต้องดำเนินการเกณฑ์ด้านกายภาพให้ครบถ้วน การประปาส่วนภูมิภาคสาขาร้อยเอ็ด เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่ได้รับการรับรองศูนย์ราชการสะดวกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยมีการดำเนินการตามเกณฑ์ด้านกายภาพครบถ้วนทั้ง สิบสี่ ข้อดังนี้ หนึ่ง จัดให้มีการให้บริการนอกเวลา หรือตามเวลาที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการในแต่ละพื้นที่ เช่น การให้บริการโดยไม่หยุดพักกลางวัน การให้บริการในวันหยุดราชการ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ สอง ต้องมีระบบการขนส่งสาธารณะเข้าถึงสถานที่บริการ เพื่อให้ความสะดวกต่อการเดินทางของผู้รับบริการ และต้องสามารถเข้าถึงสถานที่ด้วยรถสาธารณะ สาม จัดให้มีป้ายหรือสัญลักษณ์บอกทิศทางหรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน สี่ ต้องมีการออกแบบสถานที่โดยคำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ เช่น มีทางลาดสำหรับรถเข็นมีพื้นที่จอดรถเข็น ตลอดจนจัดให้มีพื้นที่ว่างใต้เคาน์เตอร์ สำหรับให้รถเข็นผู้พิการเข้าได้โดยไม่มีสิ่งกีดขวาง ห้า มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการ ระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการ และจุดให้บริการ ที่อำนวยความสะดวกทั้งสำหรับเจ้าหน้าที่และประชาชน เพื่อสามารถให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็ว พื้นที่ต้องโล่ง โปร่งสบาย ไม่แออัด และให้บริการได้อย่างต่อเนื่อง หก พื้นที่ว่างด้านข้างต้องเหมาะสำหรับการเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างสบาย มีขนาดและพื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับ และต้องออกแบบการจัดวางเอกสารเพื่อให้สามารถบริการได้อย่างรวดเร็ว เจ็ด บริเวณจุดสำคัญหรือพื้นที่อันตราย จะต้องมีการออกแบบหรือจัดให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนตามหลักสากล ทั้งในขณะยืนหรือรถล้อเลื่อน แปด จัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอที่จะไม่ทำให้เกิดอันตราย และไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการ เก้า ต้องจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ สิบ ห้องน้ำต้องสะอาดถูกสุขลักษณะอนามัย สิบเอ็ด มีการจัดระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม สิบสอง ต้องมีจุดแรกรับในการช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น การคัดกรองผู้รับบริการ การให้คำแนะนำในการขอรับบริการ หรือการช่วยเตรียมเอกสาร กรอกแบบฟอร์มต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการ และลดระยะเวลารอคอย สิบสาม จัดให้มีจุดประเมินผลความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการในรูปแบบที่ง่าย และสะดวกต่อผู้รับบริการ สิบสี่ ต้องมีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และจัดให้มีเขตสูบบุหรี่ เป็นการเฉพาะในบริเวณที่มีความเหมาะสม นอกจากนี้การประปาส่วนภูมิภาคสาขาร้อยเอ็ดยังได้พัฒนาจุดให้บริการต่างๆ เพื่อรองรับผู้เข้ารับบริการอย่างต่อเนื่อง สร้างความประทับใจอย่างสูงสุดอย่างไม่หยุดยั้ง